หลักกิโลซื้อยังให้ถืกเนาะ
รอเบิ่งตัวที่สามมา
อืม
อืมถืกก็ถืกดูบาดนี้
ปู่ให้ โชคให้ลาภงวดนี้
ก็ทุบตัวบาดนี้
งวดวันที่สิบหกกุมภาสองพันยี่สิบสี่
บ่เฮ็ดใหม่ไปหนิ
เฮ็ด
สองตัวมาแล้วจ้ะ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดเฮ็ดเป็นศาลตัว
อืม
เอฟ ซี ทุกคนสองตัวมาแล้ว
เป็นศาล
คนไหวบ่คุมื้อนี้
รอลุ้นตัวที่สาม
เอาบ่ลงเฟซ
คนก็สิหลายบ่หลายบ่รู้แต่เขาเจ้าบ่ลงเขาเจ้าบ่ลงย้านอันนี้อยู่ก็สิหลายอยู่ดอก
มีศูนย์อีกงวดนี้เนาะปู่
ต่อไปหลักกิโลก็สิดอนโดนถอนเด้บัด
อืม
เอ้าคือบ่ว่าจั่งใดไอ้นั่นสงสัยยายคอนไปคุยกับอั่นพ่อใหญ่สามา
ลูกเทียนมากลับมาไหว้ปู่มาบน
อยู่เรือนนั่นล่ะ มา
ว่า
หัวหมูแก้บน
ว่ามื้อนี้ ภาษาเฮ็ดเรือนว่าซั่น
เฮ็ดเรือนไผเรือนเจ้า
เออ
ว่าดี
มันดูเจ้าก็มาเมื่อกี้ว่านั่นก็เลยว่าเออนั่นไปก่อนบ่ทันได้แล้วก็เลยว่าจั่งซี้
ไปต่อเทิบไปต่อเสื้อเฮ็ดห้องน้ำบ่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเลยทุกคน
ห้องน้ำหรือหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าให้ตาสาวมาเบิ่งมันตีราคา
ใครอยากมีโชคมีลาภ
อ๋อ
ก็เลยส่งไลน์ไปอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าเออเฮ็ดไอ้นั่นไปก่อนทันได้แล้วอยู่
มีเรื่องราวดีๆมา บอกให้ฟัง
หาเงินเฮ็ดต่อเทิบอันเรือนล่ะเพิ่มเฮ็ดจอดรถอยู่ให้หมานงวดนี้ก่อน
อืม
นี่จ้ะปู่สิหายอยู่นี่มาโลด งวดนี้
เป็นคนซื้อเลขบ่ค่อยได้ปานใดซั้นก็เลยบ่อยากซื้อไปบ่
บ่ค่อยมีดวงทางนี้บ่จ้ะ
มันก็มีแต่ดวงให้เขาบ่แม่นดวง
ยังว่าดอก
มีแต่ดวงให้เขา
เจ้าของ
เออคือบ่เห็นตัว
ถ้าแม่นสิเอาแท้ๆก็บ่เอา
อืม
ถ้าแม่นให้ผู้อื่นนี่ไค
อืม
คนงามอยู่บ้านไหนนี่
หึลูกสาวเราล่ะ
อ๋อลูกสาว
มาแต่เยอรมัน
อ๋อ
หาเงินหาคำมาสร้างเรือนอยู่นี่เด้สร้างเรือนอยู่หัน
อืม
หลัง
เฮ็ดหลังใหญ่เด้อ
หลังใหญ่หลายก็บ่ดีดอกจ้าบ้านอย่าไปเฮ็ดหลังใหญ่เด้อบัดนี้เด้อคร้านทำความสะอาด
เอาเอาพอดี
จ้ะ
เอาพออยู่นี่ล่ะพอดีใหญ่หลายก็ย่างเห็นบ่กลับไปกลับมา
ใหญ่หลายก็ แม่นอยู่
สมัยโบราณเห็นเฮ็ดบ้านสองชั้นสองชั้นบ่อยากขึ้นไปซ้ำบัด
แม่น
ไปมาเที่ยวยากเที่ยวยากเด้อ
ตอนแรกมีแพลนเฮ็ดชั้นครึ่งนี่จ้ะเอาไปเอามาโอ้บ่
อืม
ตกใจเรือน
มีผู้ใดขึ้นไปดอกข้างบน
แม่นคนหลายๆเลยล่ะ
บ่มีคนขึ้นไป
สมัยโบราณมันก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะมันก็เฮ็ดให้มีข้าง
ขึ้นไป ยากลงยาก
อืม
ล่างพอให้อยู่ได้กินเนาะได้กำหอกกำหูกไปแล้ว
เอาโตยังน้อบัดนี้น้อ ชัดบ่น้อ
หมดสมัยสองชั้น
บ่
เห็นบ่
แม่น
มาไป
อันเดียวก็อันก็
ได้
มัน
พวกมาก
ครึ่งหนึ่งเห็นครึ่งหนึ่งละ
พอได้เติบ
มาก
ได้อยู่
แต่ว่าบ่รู้ตัวหยัง
ลงเฮ็ดโน่น
ทำไมซ่า
โมเดิร์นไปเออโมเดิร์นโมเดิร์นไป
อืม
สองศูนย์แปดบ่ฮะเลขแปดบ่จ้ะเนาะแม่นบ่
จักแล้วหันหันเกิดบ่ได้ใส่แว่นตานี่แล้ว
เฮ้ยมันสิออกเฮ้ยมันสิออกงวดนี้บ่แปดศูนย์แม่นบ่จ้ะ
จักจักไหนก็อย่าให้ตรงเลขกลางมัน
เลขแปดหรือเลขหก
หกหรือหกแม่นหกหรือแปด
จั่งซี้ได้
หกอาจจะเป็นหก
เออ อันไหนมันสุดท้ายบ่ทันชัดบ่
ค่ะไม่ใช่
อืมไม่ชัดเลยอ่ะ
สงสัยยังบังยังยังยังโอกาสพลิกไปพลิกมาอยู่
อืม
อ่าหกกับแปดเนี่ย
อืมก้ำกึ่งบ่
อือฮึ
นี่
ปู่ให้เป็นปริศนาอีกแล้ว
ปริศนา
มือมือเป็นมือมือเนาะ
เอาอีกแล้ววะ
ปู่บ่ออกให้ตรงๆเลย
สงสัยสงสัยเลขตัวหลังนี่มันบ่ทันแน่นอน
อืม
ก็ได้แน่นอนก็เลยนั่นนะ
แม่นบ่
อาจสิกำลัง
ปู่ก็เลยบ่คันได้ให้ชัดแม่นบ่
อ่า
เขาเขาเจ้าตกลงกันบ่ทันได้
อืมอืมอืม
สงสัย
ถ้าได้ไปฮอดกองสลากเลยนั่นนั่น
สงสัย กล่องไอ้ซ่องไอ้ซ่องประมูลบ่ทันซ้ำกันอยู่ ซ่องมันต้องหาซ่องประมูลบ่
อือฮึ
อันเลขไม่เลขไม่ค่อยล็อกบ่หึ
โอ้ยอย่าไปถาม
เนาะ
โอ้ยล็อกตลอดนะ
เนาะ
ล็อกจ้ะ
เขาเฮ็ดเองไหม
เขายังว่าเขา
คันบ่
แม่นอยู่
จะเอาแปดออก
คันบ่ล็อกบ่หันนี่
ลูก กะลูกปิงปองก็เฮ็ดเองไหมคนแกงก็แกงเอง
คันบ่ล็อกบ่หันออกออกศูนย์แปดนี่เนาะ
เจ้
ถ้าแม่นบ่นี่ก็ก็ลองกดแบบไฟฟ้าเบิ่งติล่ะตอน
อืม
อืม
นี้ยังใส่ลูกกลมๆอยู่เนาะ
อืม
จักปีจักชาติแล้วก็ยังเห็นกลมๆคือเก่าอยู่ให้แม่นเขาเอาแบบระบบ
อืม
เอฟ ซี เห็นตัวใดก็ไป
ระบบไฟฟ้านั่นบ่มีล็อกแล้วล็อก
เสี่ยงโชค
อืม
ก็ล็อกก็ล็อกยาก
กันเบิ่งจ้ะ ไม่ได้สนับสนุนให้การ
เขาว่าเกียสั่งลุยเกียสั่งล็อกเกียสั่งล็อกมันมันเป็นเกียไสหึ
ให้เล่นการพนันเด้อจ้ะเด้อแค่เป็นแนวทางจ้ะ
ฮะ
เป็นแนวทาง
เขาว่าเกียสั่งล็อกมันเขาว่าเขาบอกกันนะ
เจฟังล็อกก็สิเว้าไปซั่นพ่อ
เกีย เกียฮะ
พ่อแบบให้คนนั่นก็พ่อแบบให้คนคนตื่นโตในเขาซื่อดอก
เอาเบิ่งอีกตัวฮะ
เจ้
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
อืม
โอ้ยตอนนี้ก็บ่เห็นตั้งแต่งวดตั้งแต่งวดที่แล้วแม่นบ่นี่สองเก้าศูนย์นี่
ชัดๆนะ
เจ้
นี่แหม
บ่
โอ้ยนายพ่องวดที่แล้วเนาะ
บ่
ถึงหงายท้อง
อื
โอ
ม
ใส่จ๋ามาเบิ่งนะ
้ย คุ้มเครือ
งวดอันนี้มีตัวใดเนี่ย
สองศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์
บ่แม่นอันงวดนี้แหม
บ่เป็นก้อน
มันจะใส่ฟ้าอันนี้น่ะ
ก้อน
ไฟฟ้ากระทิงแดงของตาเด้ลองถามเบิ่งกระทิงแดงของตา
ใส่ฟ้ากระทิงแดง ฟ้ามีอยู่บ่ฟ้ากระทิง
เออ
มาจักแล้ว
แม่นงวดก่อนหรืองวดนี้บ่จ้ะบ่แม่นงวดนี้บ่
อืม
งวดใดบ่งวดนี้แล้วนี่
อืมงวดนี้อ่ะ
งวดก่อนคืองวดใด เห็นอยู่แต่สิ
นี่เห็นอยู่นี่เปิดก็เปิดมื้อนี้ละ
งวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะ
โอ้
ว่ามันโต
แล้วก็
นี่
สุดท้ายคลุมเครือคลุมเครือ
ฟ้ากระทิงงวดนี้เด้
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าติ
อ่ามันออกมาตัวเก่าอีกสติ
อ่ะเดี๋ยวจังหน่อยกูก็ให้เพิ่นอิ่มแล้วก็
อืม
ลาเพิ่นเพิ่นเถาะ
อืมเออ
แล้วตัว
เอาบ่เห็นคักติ
มันบ่มันบ่ซัด
สองศูนย์ห้าบ่
เออเอาอีกแล้ว
สองศูนย์หก
เด็กกระทิง
ยังไปนายังเพิ่มเงินอีกแล้ว
แม่
มาแล้วตัวตั้งในแน่นอนตั้งในฮอตกองสลาก
โอ้ย
คันได้แน่นอนแต่ว่าหกชัดอยู่ดิสิเป็นหกแล้วหนูว่า
เอาลาปูลาปู
อ่ะอ่ะ
มันลาปูแล้วจ้ะ
สาธุ
ติดตามกัน